นายจิรายุห่วงทรัพย์สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าคงไม่ต้องมองไปถึงข้อกฎหมายแต่จากสถานการณ์บ้านเมืองและความเป็นอยู่ของประชาชนเหมือนเป็นการพิพากษาไปแล้วตั้งแต่4 ปีแรกต่อให้กฎหมายเอื้อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อได้แต่ก็คงอยู่อย่างไม่มีความสุขไปที่ไหนก็จะมีแต่เสียงเชิงลบนายจิรายุกล่าวต่อว่าหากที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติจริงเชื่อว่าอีก10 ปีก็ยังสามารถอยู่ได้และเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงจะไม่ยอมลาออกเองเพราะถ้าจะลาออกคงออกไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยสไตล์ของพลเอกประยุทธ์ก็คงกลัวจะเสียฟอร์มคงใช้วิธีถูกบังคับให้ลาออกหรือทางกฎหมายท่านก็คนไทยผมก็คนไทยพี่น้องทั้งประเทศก็คนไทยเขาจนกันทุกๆคนที่เคยบอกทำเพื่อชาติคราวนี้จะเป็นครั้งสำคัญการลงอย่างสง่างามท่านจะเป็นรัฐบุรุษจะถูกชื่นชมจากประชาชนหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวท่านเอง